สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ล Makeup นะคะ วันนี้เรามี trick ดีๆในการแต่งหน้านะคะ โดยแต่งลุคนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราใช้เครื่องสำอางเพียงแค่ สาม ชิ้นนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนจะแต่งยังไงนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของเปิ้ล Makeup และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนแต่งหน้าลุคนี้นะคะ สวยหวานยังไงนะคะ ไปชมกันเลยจ้า ค่ะ อันนี้หน้านี้ก็คือเป็นหน้าที่มีการลงรองพื้นทาแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ยเรามีเครื่องสำอางแค่เท่านี้นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะแต่งลุคชมพูหวานๆให้ปังยังไงนะคะ โดยขั้นตอนอันดับแรกนะคะ เราก็จะนำลิปสติกค่ะของ Maybelline นะคะ มาทาบริเวณแก้มเราก่อน ปัดแก้มก่อนนะคะ แต้มปุ๊บเราก็จะใช้รีบใช้นิ้วเกลี่ยเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อบางคนนะคะไม่ถนัดในการเกลี่ยนะคะ เราก็จะ tap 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 แบบนี้นะคะ รีบเกลี่ยเลยนะคะ เพราะว่าลิปสติกบางแบรนด์มันจะแห้งเร็วนะคะ ลิปสติกที่เป็นเนื้อ matte นะคะ มันจะค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเกลี่ยไม่ทันนะคะ มันก็จะเป็นคราบนะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อีกข้างนึงเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้นะคะ แล้วก็รีบเกลี่ยเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะถ้าเราชมพูไม่พอเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้ามันชมพูไปเดี๋ยวเราลบอะค่ะมันจะไม่สะอาดเนาะ อันนี้สำหรับคนที่มีเครื่องมือไม่พร้อม มีเครื่องสำอางแค่ไม่กี่ชิ้นน้อยชิ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะสวยได้เนาะ ไม่ต้องบางคนคือช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะงบน้อยเนาะแต่อย่างนึงเราต้องใส่แมสค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ save ได้เราก็ save save นะคะ อันนี้มันจะพยายาม tap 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 นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาทาตากัน แต้มตากันนะคะ แล้วเราก็จะใช้นิ้วนี่เลยค่ะ เบ่งเบ่งเบ่งไปเน้นบริเวณหางตาก่อนนะคะ แล้วก็ tap ไปให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ มาที่หัวตา นะคะ ข้างค่ะ ไปค่ะ อันเดียวไหนค่ะ ส่วนตาล่างนะคะ จะใช้แปรงนะคะในการจุ่ม เพื่อที่มันจะได้ไม่เลอะนะคะ เพราะตาล่างมันพื้นที่มันน้อยค่ะ ถ้าใช้นิ้วอ่ะมันจะเลอะง่ายนะ แนะนำให้ใช้แปรงหาแปรงแบนๆสักอันนึงนะคะ แล้วก็แต้มนี่ค่ะ แล้วเราจะเน้นย้ำตรงหางตาอีกทีนึงแล้วก็สะบัดแปรงไปค่ะ นี่ค่ะ ให้ตรง หางตานะคะสีมันชัดกว่าหัวตานะคะ ใช้ในการช่วย พอเราได้ตาลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเราจะข้ามขั้นตอนไปก่อนโดยการเราจะเขียนคิ้วก่อนค่ะ เขียนคิ้ววันนี้นะคะเปิ้ลใช้เขียนคิ้วฝุ่นของ Brow It นะคะหรือใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการสร้างฐานนะคะ อันนี้สำหรับคิ้วที่สักมาแล้วนะคะแนะนำให้ใช้คิ้วเป็นฝุ่นนะคะแล้วก็ระบายได้เลยค่ะเบาๆตามกรอบคิ้วที่เรามีอยู่แล้ว แค่นี้ก็ง่ายค่ะเราจะเน้นหางคิ้วให้เข้มหน่อยค่ะ หางคิ้วจะต้องเข้มกว่าหัวคิ้วนะคะตัดการเขียนคิ้ว เหมือนกันค่ะ สะบัดมาค่ะ ตำแหน่งที่สำคัญนะคะหัวคิ้วต้องอยู่ตรงนี้นะคะดูจมูกสองข้างนะคะหางคิ้วจะต้องไม่เกินหางตานะคะ นี่นะคะจุดโก่งจะต้องอยู่ระหว่างกลางตาดำค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการดัดขนตากันค่ะ นี่นะคะวันนี้จะใช้มัสคาร่าของ Maybelline สีน้ำตาลนะคะ ในการปัด การปัดนะคะเราจะเน้นโคนขนตานะคะขยี้ไปแล้วก็สะบัดขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ ฐานขนตาเรานะคะตั้งขึ้นนะคะขยี้ไปแล้วก็สะบัดขึ้นนะคะรอบแรกนะคะเราจะเน้นโคนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมายำอีกรอบที่สองนะคะ นี่ค่ะ เน้นโคนขนตานะคะ หลังจากนั้นเราจะปัดขนตาล่างด้วยนะคะ การปัดขนตาล่างค่ะจะมีทริคอยู่ก็คือตรงหางหางปลายตานะคะเราจะเน้นให้มันติดเยอะๆเหมือนลักษณะเหมือนมันเลอะๆเลยค่ะ แต่ไม่ต้องให้มันเลอะมากนะคะ นี่ค่ะเพื่อจะทำให้ตาเราดูคมขึ้นนะคะ ถูกต้องค่ะ เราปัดมัสคาร่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาปัดรอบสองกันนะคะเพื่อที่จะให้ขนตาเรายาวขึ้นค่ะเห็นไหมคะ ทีนี้นะคะเราจะมาทำหัวคิ้วให้มันตั้งๆโดยการมัสคาร่าค่ะสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ปัดหัวคิ้วเบาๆนะคะ พยายามอย่าปัดให้โดนเนื้อเรานะคะ ปัดเบาๆค่ะ เห็นไหมคะทีนี้ถ้าเพื่อนๆมีอายแชโดว์นะคะเราก็จะมาใส่ glitter สักนิดนึงที่ตานะคะเพื่อความ เกาหลีนะคะ เห็นไหมคะ หัวตาด้วยนะคะ เมื่อเราปัดมัสคาร่าเสร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เปิ้ลจะใช้ คิ้วฝุ่นของเรานะคะ ในการทำ เป็นอายไลเนอร์ของเรานะคะ โดยเราจุ่มสีนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึงหนังตาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ปัดไป อย่างนี้นะคะ วางไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ สองข้างค่ะ ดึงหนังตานิดนึง ปัดไป ทีนี้ตาด้านนิดนึงนะคะ เป็นอันแต่งตาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมา shading จมูกกันนะคะ โดยเราจะใช้ palette อันนี้เหมือนเดิมนะคะ ใช้นิ้วค่ะ แล้วก็กดกดกดที่ดั้งจมูกเรานะคะ อย่างนี้ค่ะ จมูกเราก็จะโด่งขึ้นมาเลยค่ะ สวยงาม เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปพึ่งหมอศัลย์เลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เอาตรงนี้นิดนึง ติดโหนกนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่มีแปรงก็ใช้แปรงนะคะ อันนี้มันแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีงบไม่มีอุปกรณ์เครื่องสำอางที่เพียงพอเผื่อวันไหนเราลืมเครื่องสำอางเราวิ่งเข้าเซเว่นแล้วเราก็ซื้อเฉพาะที่จำเป็นเราก็ใช้ได้ค่ะ ประหยัดงบเนาะยุคโควิด นี่ค่ะติดนิดนึง กรอบหน้าใช้นิ้วเลยค่ะ ตั้งแต่นิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะจมูกโด่งเลย ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทาลิปสติกกันนะคะ โดยการทาลิปสติกขั้นแรกเราจะวาดที่กระจับปากก่อนนะคะ เราก็ทาไปเลยค่ะ ส่วนที่เหลือตรงนี้จะใช้มือนะคะในการแต่ง อันนี้เราใช้นิ้วนะคะมันจะไม่ได้นั่นเป็นปากมันคือเราไหมค่ะมันจะเป็นแมสเลย นี่ค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเนาะ เพียงเรามีแค่สามสิ่งนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะ finish look เป็นลุคนี้ได้นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบฝากกดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของเปิ้ลนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย